สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมา ทำการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่เราจะไปเช่า Web Hosting นะครับคือผมมีความต้องการที่จะเช่า Web Hosting เพื่อที่จะทำการออนไลน์เว็บไซต์สักเว็บไซต์หนึ่งนะครับคือสร้างเว็บไซต์1เว็บไซต์มาแล้วนะครับต้องการที่จะไปหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะต่อ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งผมก็ไปเลือก เจ้าเจ้าหนึ่งกับแพ็กเกจนะครับที่มีราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ซึ่งพอผมติดต่อนะครับว่าผมต้องการจะมีพื้นที่ Web Hosting เขาก็จะออกใบที่เรียกว่า Invoice นะครับก็คือใบแจ้งราคามาให้เรานะครับ วิธีการติดต่อก็คือผมก็เข้าไป เปิด Support Ticket นะครับเขา พวกเว็บไซต์ที่เป็น Hosting ก็จะมีระบบ Support Ticket ให้เรานะครับเราไปเปิด Support Ticket แล้วเขาก็จะออกใบเสนอราคาหรือใบแจ้งราคามาให้ว่าแพ็กเกจที่เราต้องการนั้นมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ ในที่นี้ผมเสียอยู่ 2 ส่วนด้วยกันครับก็คือส่วนแรกก็จะเป็น ค่าเช่าบริการ Domain Name นะครับแล้วก็ในส่วนที่ 2 ก็จะเป็นพื้นที่ ที่เป็น Hosting นะครับหรือว่าเป็น Web Hosting ที่เขาจะแบ่งโควต้าให้เราเช่าใช้เซิร์ฟเวอร์ราคาแพงนะครับซึ่งเราก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของราคาเซิร์ฟเวอร์ที่มันแพงนะครับอาจจะราคาเป็นหลักแสนหรือว่าค่าที่จะต้องไปเช่า Data Center นะครับก็ต้องเสียค่าบริการยิบย่อยนะครับเราก็เลยเลือกวิธีการที่จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองง่ายๆด้วยการเช่าใช้บริการ Web Hosting ต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมี Domain นะครับ Domain ผมก็ตั้งชื่อนะครับโดยที่ชื่อก็จะต้องไม่ซ้ำกันนะครับวิธีการที่จะค้นหาชื่อ Domain ว่างนะครับเราก็มีคลิปให้ดูย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปหาดูได้ในช่องของเรานะครับ และเวลาการเช่า Domain ก็อยู่ที่ประมาณ 1 ปีนะครับค่าใช้จ่ายประมาณ 359 บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่า Domain ของคุณนั้นเป็น .อะไรนะครับในที่ผมเป็น .com นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 359 บาทนี่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนแรกนะครับ ค่าใช้จ่ายส่วนที่ 2 ก็จะเป็น ค่าเช่าพื้นที่นะครับแพ็กเกจของผมก็อยู่ที่777 บาทนะครับราคารวมก็คือ 1,136 บาทนะครับแต่เราก็จะมี VAT นะครับเขาคิด VAT รวมมาแล้วนะครับ79 บาท จำนวนเงินทั้งหมดก็จะเป็น 1,215 บาทนะครับเราเสีย VAT นะครับช่วยชาติ นะครับใครว่าเราเสียภาษีเงินได้บุคคลอย่างเดียวนะครับไม่ใช่นะครับเราเสียภาษี ทุกรูปแบบนะครับ โอเคครับเราก็จะได้ในส่วนของใบ invoice มานะครับ เมื่อผมได้ใบ invoice มาแล้วนะครับ ผมก็จะต้อง โอนเงินนะครับแล้วก็แจ้ง ไปทาง Web Hosting นะครับว่าเรามีการโอนเงินมาแล้วเราก็จะเลขที่ของ invoice นะครับมา ใส่นะครับ แล้วก็อัปโหลดเอกสารการโอนเงินนะครับ แล้วก็ใส่รายชื่อผู้ติดต่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับ หรือถ้าใครต้องการใบกำกับภาษีก็สามารถเลือกต้องการใบกำกับภาษีตรงนี้นะครับ แล้วก็แจ้งการชำระเงิน ซึ่ง Web Hosting ส่วนใหญ่ก็จะมีหน้า web form ให้เราอัปโหลด เอกสารการโอนเงิน ชื่อผู้ติดต่อ หรือเว็บไซต์ที่ได้ทำการขอใบเสนอราคามานะครับ ซึ่งรูปแบบก็คือเราต้องติดต่อหา Web Hosting นะครับ แล้วก็ติดต่อพูดคุยอาจจะโทรศัพท์ หรือว่าเป็นระบบทักแชทนะครับ เพื่อที่จะขอใบเสนอราคา แล้วก็โอนเงินเสร็จก็แจ้งการชำระเงินนะครับ ซึ่ง Web Hosting ส่วนใหญ่ก็จะพอได้รับเอกสารสลิปการโอนเงินแล้วก็จะทำการแบ่งโควต้าแล้วก็ Register Domain ให้เรานะครับ เพื่อที่ให้เว็บไซต์เราออนไลน์ได้นั่นเอง นอกจากนี้เขาก็จะ gen user password ต่างๆ มาให้เรานะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปล็อกอินในการอัปโหลดหน้าเว็บเข้าไปอย่างตัว Hosting นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ